เกมใครหัวเราะก่อนโดนปะแป้ง
หมูหมึกกุ้ง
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 น้องและโยย
ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ย่ายักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็ก
เช้าฟาดผักฟัก เย็นฟาดฝัก รถยนต์ล้อยาง รถยางล้อเหล็ก ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ
ชาเขียวความเช้าความเช้าพวกผู้ บ๊ายบาย